กิจกรรมการฝึกทักษะอาชีพ การทำดอกไม้จากผ้าใยบัว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง วัสดุที่ใช้ หนึ่ง ผ้าใยบัวหลากสีตามต้องการ สอง ลวดสำเร็จรูปสีขาว สาม ก้านสำเร็จรูป สี่ พอล่าเทป ห้า สำลีก้อน อุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง กรรไกรตัดผ้า สอง คีมปากนกแก้ว สาม ด้าย สี่ แจกันสำหรับใส่ดอกไม้ ขั้นตอนในการทำ หนึ่ง นำผ้าใยบัวมายืดออกตามต้องการ สอง ดัดลวดสีขาวที่เตรียมไว้ให้เป็นรูปทรงดอกไม้ สาม นำผ้าใยบัวมาพันที่ลวด จากนั้นใช้ด้ายพันให้แน่นหนา สี่ ใช้กรรไกรตัดผ้าตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้จำนวนตามต้องการ ห้า วิธีทำดอกตูม ใช้สำลีก้อนพันด้วยผ้าสีที่ต้องการ นำก้านสำเร็จรูปที่เตรียมไว้มาใส่รวมกัน จากนั้นใช้ด้ายมัดให้แน่นหนา หก นำกลีบแต่ละกลีบมาประกอบเข้าด้วยกัน โดยใช้พอล่าเทป พันกลีบดอกอย่างน้อย สามถึงห้า กลีบ เพื่อให้ได้ดอกไม้ตามต้องการ จากนั้นติดใบสำเร็จรูป สุดท้ายใช้พอล่าเทปพันลงไปจนสุดก้าน เจ็ด ขั้นตอนสุดท้าย นำดอกไม้ใส่รวมกันในแจกัน เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ประโยชน์ของการทำดอกไม้จากผ้าใยบัว นอกจากจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ในการหาซื้อของขวัญให้มิตรสหาย หรือญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในโอกาสต่างๆ ยังได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ของตัวผู้ทำ ผู้รับย่อมได้รับความรู้สึกดีๆ และความประทับใจ เนื่องจากผู้ให้ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง และจากความคิดสร้างสรรค์ ประสบการณ์ที่ทำไปในระยะหนึ่ง จะก่อให้เกิดผลงานชิ้นอื่นๆ ที่เราได้ลองคิดค้นและทำด้วยตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และยังเป็นงานอดิเรกที่สามารถทำได้ในเวลาว่างจากงานประจำ อาจผลิตเพื่อการจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมสำหรับผู้รักงานฝีมือได้เป็นอย่างดี